อันนี้เราจะมาดู สิบสองจุดสอง สิบสองจุดสอง เป็นการอนุมานโดยอ้อม การอนุมานโดยอ้อม การอนุมานโดยอ้อมเป็นการหาผลสรุปจากเหตุที่กำหนดให้หลายเหตุ ก็คือจะมีหลายเหตุแล้วนำมาสรุปผล อันนี้มีหลายเหตุ อันนี้จะคล้ายๆจาก จะคล้ายๆการสรุปผลและการพิสูจน์ในบทที่สิบ แต่ในหัวข้อนี้เราจะพิจารณาการสรุปผลของประพจน์เชิงปริมาณ ซึ่งเราจะมีกฎในการใช้สรุปผลอยู่สองข้อ จริงๆมันจะมีหกข้อ แต่อาจารย์จะให้หนูแค่สองข้อ อันนี้คือกฎที่จะใช้ในการสรุปผล ข้อที่หนึ่ง ถ้าสมมติว่าหนูมีเหตุ เหตุข้อที่หนึ่งบอกว่าถ้า P ทุกสิ่งเป็น Q เหตุข้อที่สองบอกว่า A A อันนี้อาจจะขึ้นต้นด้วยทุกสิ่ง หรือบางสิ่ง อันนี้เป็น P ผลข้อนี้จะสามารถสรุปผลได้ว่า A ตัวนี้ ทุกสิ่ง ถ้า A ขึ้นต้นด้วยทุกสิ่ง หรือบางสิ่ง ผลก็จะขึ้นต้นด้วยทุกสิ่งหรือบางสิ่งเช่นกัน ตอนนี้จะเป็น Q อันนี้คือข้อที่หนึ่ง จริงๆข้อนี้มันจะได้สามกฎก็คือ ถ้า P ทุกสิ่งเป็น Q ข้อที่สอง ถ้า A เป็น P เราจะได้ว่า A เป็น Q ข้อที่สองคือถ้า P ทุกสิ่งเป็น Q A ทุกสิ่งเป็น P เราจะได้ว่า A ทุกสิ่งเป็น Q เหมือนกันอีกกฎหนึ่งก็คือถ้า P ทุกสิ่งเป็น Q A บางสิ่งเป็น Q A บางสิ่งเป็น P หนูจะได้ว่า A บางสิ่งเป็น Q อันนี้อาจารย์สรุปให้เหลือแค่ข้อเดียว อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเหตุ ถ้า A เป็น Q ไม่ใช่สิฉันเห็นผิด ถ้า P ทุกสิ่ง ไม่เป็น Q ข้อที่สองบอกว่า A ทุกสิ่ง หรือว่าบางสิ่งตัวนี้ เป็น P ผลของมันจะได้ว่า A ทุกสิ่ง บางสิ่ง ก็จะไม่เป็น Q อันนี้ก็คือข้อที่สองของอาจารย์ ซึ่งจะแจงออกมาเป็นสามข้อ ข้อแรกคือเหตุข้อแรกคือ P ทุกสิ่งไม่เป็น Q เหตุข้อที่สองคือถ้า A เป็น P ผลจะได้ว่า A ไม่เป็น Q ข้อที่สองของอาจารย์ก็คือเหตุก็คือ P ทุกสิ่งไม่เป็น Q เหตุข้อที่สองของอาจารย์ก็คือ A ทุกสิ่งเป็น P ผลที่ออกมาก็จะได้ว่า A ทุกสิ่งไม่เป็น Q ข้อที่สามของอาจารย์ก็คือข้อที่หนึ่งเหตุจะบอกว่า P ทุกสิ่งไม่เป็น Q ข้อที่สองบอกว่า A บางสิ่งเป็น P ผลก็จะได้ว่า A บางสิ่งไม่เป็น Q อันนี้อาจารย์มีหกข้อแต่ว่าย่อออกมาแค่สองข้ออ่ะทีนี้มาลองทำโจทย์กันโจทย์บอกว่าจงหาข้อสรุปที่สมเหตุสมผลกับข้อความต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งเหตุบอกว่าทหารทุกคนมีร่างกายแข็งแรง เหตุข้อที่สองบอกว่าทหารบางคน เป็น ผู้หญิง ทีนี้สิ่งที่หนูจะต้องทำคือสรุปผลก่อน <laughs> สิ่งที่หนูต้องทำคือแปลงประโยคให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้ว เอาไปเชื่อมกับกฎที่หนูมีอ่ะทีนี้ทหารทุกคนมีร่างกายแข็งแรง มันก็คือ P ทุกคนเลยคะ P ทุกคนเป็น เป็น Q ถูกต้องไหมคะ ทหารบางคนเป็นผู้หญิง ทหารคือ P ถูกต้องไหม P บางคน เป็นผู้หญิงอาจารย์ให้เป็น A ละกัน ทีนี้ หนูมาดูกฎของหนู สองข้อ อันนี้เป็น P ทุกสิ่งเป็น Q ก็ใช้ข้อแรกถูกต้องไหม P ทุกสิ่งเป็น Q ข้อแรกคือ P ทุกสิ่งเป็น Q แต่ว่าเหตุข้อที่สองเป็น P บางคนเป็น A แต่สิ่งที่หนู จะต้องได้คือ A บางสิ่งเป็น P ถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้หนูเป็น P บางสิ่งเป็น A หนูจะต้องทำการสลับภาคประธานกับภาคแสดงก่อน อันนี้ถ้าหนูสลับหนูจะได้ว่าอะไรลูก P บางคนเป็น A หนูก็จะได้ว่า A บางคนเป็น P ถูกต้องไหม หนูจะได้ ผู้หญิง บางคน เป็น ทหาร ถูกต้องไหมคะ ตัวนี้จะกลายเป็น A บางคน เป็น P เมื่อได้แบบนี้แล้ว จากกฎข้อที่หนึ่ง หนูจะได้ว่าอะไรคะ หนูจะได้ว่า A อะไรลูก A อาจารย์เขียนเป็นสีแดง A บางคนเป็น เป็น Q หนูก็จะได้ว่าผู้หญิง บางคน เป็น เดี๋ยวสิ มี ร่างกาย แข็งแรง อันนี้คือข้อที่หนึ่งจากกฎ อ่ะทีนี้มาลองทำโจทย์ข้อที่สอง อาจารย์มีเหตุ เหตุบอกว่า นักศึกษา ทุกคน ไม่อยากสอบตก เหตุข้อที่สองบอกว่า นักศึกษา ทุกคน ไม่อยากเรียนซ้ำ ทีนี้ก็มาลองดู ทำเป็นประโยคสัญลักษณ์เกาะนักศึกษาทุกคนไม่อยากสอบตกมันก็คือ P ทุกคน ไม่อยากก็คือ ไม่เป็น Q ถูกต้องไหม อ่ะทีนี้ ข้อที่สองมันคือ P ทุกคนเลยลูก ไม่อยากเรียนซ้ำก็คือ ไม่อยากเรียนซ้ำก็คือ P ทุกคน เป็นผู้ ไม่อยาก เรียนซ้ำก็คือ P ทุกคนเป็น เป็น A ถูกต้องไหมคะ อันนี้ P ทุกคนไม่เป็น Q กับ P ทุกคนเป็น A หนูจะต้องสลับก่อน ถูกต้องไหม สลับข้อที่สอง ให้ A อะไรลูก A ไม่เป็น P ถูกต้องไหมคะ หนูก็จะได้ว่าอะไรลูก ผู้ที่ หนูจะได้ว่า A เป็น P หนูจะต้องได้ว่าผู้ที่ไม่อยากเรียนซ้ำ อะไรลูก ผู้ที่ไม่อยากเรียนซ้ำเป็น นัก ศึกษา ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นหนูก็จะได้ว่าอะไรลูก อันนี้ก็คือ A เป็น P ถูกต้องไหมคะ จากกฎข้อที่สองหนูจะได้ว่าอะไรคะ ผลของหนูก็จะได้ ก็จะได้ว่าผู้ที่ ไม่อยากเรียนซ้ำ เป็นผู้ ไม่เป็นผู้ สอบตก ถูกต้องไหมคะ จากกฎข้อที่สอง ซึ่งอันนี้ เป็นตัวอย่างสองข้อที่อาจารย์ยกมา โจทย์ต่อไปก็จะเป็นโจทย์การถามว่า เหตุและผลต่อไปนี้เป็นเหตุ เป็นข้อสรุปที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ก็จะเป็นตัวอย่างที่สองของอาจารย์